บวันนี้เราจะมาพับกบ พบกับอ้าวไม่หา <laughs> วันนี้เราจะพาน้องคิมบอมมาที่ไหนนะครับลูก
อะไรนะจำได้ละชื่อ ผมไม่ได้มานานแล้วเลยผมจำชื่อไม่ได้
วันนี้ไปพาน้องคิมบอมมา ที่สนามกีฬานะครับที่สนามกีฬานี้ก็จะมีของเล่นนะเป็นของเด็กด้วย
คุณพ่อมีให้พี่ครับ
แล้วก็จะมีให้วิ่งด้วยครับ
ครับตรงนั้นครับ
แต่เดี๋ยว วันนี้ พอดีวันนี้มาช่วงเช้านะครับ ก็เลย ไม่ได้ เตรียมตัวอะไรมาสักเท่าไหร่ครับแวะมาเฉยๆแล้วก็
ช่วงนี้คนก็จะมาที่นี่น้อยแหละเพราะว่าตอนนี้มันร้อน
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะครับเพราะปกติที่สนามกีฬาคนจะเยอะช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้มาช่วงเช้า
มีคนวิ่งกัน
อือหือ ไปงั้นคิมบอมไปเล่นตามสบายเลยลูก ไปแล้ว เล่นอันไหนก่อนดี เหมือนพ่อสังเกตว่าพื้นตรงนี้เขาจะทำใหม่ป่ะลูก ใช่ไหม เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะลงโฟมเหรอ เอาเลยลูกเล่นเลย ให้พ่อตามไปเหรอ ตายแล้วพ่อตามมาแล้ว โอ้โห ไม่ได้มานาน เหล็กผุหมดแล้วลูก ไหนจะพาพ่อไปไหนดีเนี่ย มันคงมีปัญหาแล้วอะลูกอันเนี้ยข้างใน ครับไปต่อเราต้องทำภารกิจซ่อมอะไรนะลูก ซ่อมไฟ ซ่อมอันนี้เราติดต่อว่าที่นี่เป็นยานอวกาศแล้วกันนะ
ครับไปลองกีฬาก่อน
ไปเราจะไปไหนกันต่อดีเดี๋ยวพ่อจะเดินตามหลังคิมบอมไปเอง
พ่อลงไหนดี
เอาคิมบอมลงอันนู้นพ่อลงอันนี้ดีกว่า ให้พ่อลงก่อนหรือบอมลงก่อนครับบอมลงก่อนเหรอ ไหลไปเลย โอเค เดี๋ยวพ่อลงตามไปนะครับ โอ้ย โอ้ย รู้สึกเต็มรู เนี่ยเต็มรูจริงๆ หัวติด <laughs> หัวติดออกไม่ได้ลูก อ่ะไปแล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับลูก ไปอันอื่นบ้างไหมลูก อะไรนะครับ อ๋อโอเคเล่นสลับกันนะเมื่อกี้คิมบอมไปอันหมุนหมุน งั้นเดี๋ยวอันนี้คิมบอมไปอันตรงกลางแล้วกันนะครับ ไปเลย 1 2 3ทำไมคิมบอมหัวไม่ติดเหมือนพ่อเลยอะ <laughs> ไปเลย ว้าว เข้าไปแล้วนะ หนึ่งสอง ไปอย่างช้าๆ ไปไหนต่อดีลูกไปอันนู้นบ้างไหม นู่นน่ะ ข้างหน้าน่ะ เดินได้เหรอลูก หัวทิ่มน่ะ <laughs> ไม่เอาแล้ว น้องคิมบอมบอกไม่เอาแล้ว อันนี้บอมชอบเหรอ บอมแปลงร่างเป็นรถให้พ่อดูหน่อยสิลูก ทำไมอ่ะ
ไม่จับ
ได้ ฮะ ให้พ่อเป็นก่อนเหรอ ได้มา เดี๋ยว งั้นพ่อจะเป็นฆาตกร โอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ทำไมไปเร็วจังเลย โอ้โหพ่อแบงค์ติดรู เดี๋ยว ถอย โอ้ย เสร็จที่โล่งเสร็จพ่อแบงค์แน่ ไหน อยู่ตรงนั้นใช่ไหม รอนะ ไปแล้ว speed เสร็จ โดน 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 แปะ เรียบร้อย ใครเป็นครับ ต่อไปใครเป็น
ว่าตรงเนี้ยมันจะลำบากนิดนึงอ่ะ
ทำไมล่ะครับ
เพราะตอนที่ขึ้นบันไดใช่ปะ
อ่าฮะ
คนสามารถ แบบว่าโกงแบบนี้ได้เลย
อ๋อ
เรียกว่าต้องกดตรงนี้อยู่
แล้วงี้ใครเป็นอ่ะเงี้ย
พ่อไปดิ
เฮ้ย บอมเป็น
ได้เอ้ย
เอายัง เริ่มยัง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะ เอาใหม่นะ เริ่มยัง คิมบอมเป็นนะครับ พ่อวิ่งแล้วนะ พ่อวิ่งแล้วนะ <laughs> ฮะ เอาไม่เล่นแล้ว นี่อยากบอกว่าที่สนามเด็กเล่นอากาศดีมากครับ ท้องฟ้าครึ้มมาอีกแล้ว อากาศเย็นๆเริ่มมาฮะ และน้องคิมบอมก็ เหมือนจะไม่สบาย แต่โชคดีที่ไม่โทรมนะครับ ลูกข้างบน พ่อขอเดินขึ้นไปดูนะ ไหนอะลูก โอ้ ด้วยความเป็นสนามเด็กเล่นปัจจุบันนี้อาจจะ ไม่เดี๋ยวต้องบอกว่าเหตุการณ์ปัจจุบันนี้เวลาเล่นของเล่นสาธารณะทุกครั้ง เวลาขึ้นรถไปต้องอะไรครับ ต้องล้างมือใช่ไหมครับ และอย่าขยี้หน้าขยี้ตา ขยี้ไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไปไหนต่อดีลูก ครับ อะไรนะ งั้นคิมบอมถ่ายพ่อได้ไหมเดี๋ยวพ่อเล่นให้ดู
ได้
อย่างนี้เลย
นี่ครับ
พ่อเล่นแล้วนะ เล่นไงอะลูก
ก็ต้องบิวไปให้ถึงแล้ว
หนึ่ง สอง
เฮ้ย พ่อเดินอ่ะ พ่อเดิน
เอาเหรอเอาเขาไม่ได้เล่นอย่างนี้เหรอลูก
ไม่ใช่มันโขน
โหเหรอ เข่ามันติดเข่าอะลูก <laughs> มันติดเข่าอ่ะ เนี่ยอ่านถึงแล้วเห็นป่ะ <laughs> บอมไม่ถ่ายเลย ลูก เก่งมากลูกเก่งมาก ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆเริ่มไม่ถึงแล้วใช่ไหมเริ่มไม่ถึงแล้วใช่ไหม
แขนเจ็บ
<laughs> ไปเล่นอย่างอื่นต่อลูก ครับ ครับสำหรับคลิปนี้เราคงจะต้องลากันไปก่อนแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะ กลับบ้านแล้ว โอ้ยลมแรงเล่นอันไหนอะลูก
อันไม้อ่ะ
ได้เล่นอันไม้ข้างหน้าตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหแต่อันไม้นี่แบบ อันไม้อันนี้ผุพังพอสมควรแล้วนะครับ
ที่ได้เล่นหนัก
ไม่ได้เล่นนานแล้วน้องบอก แต่ชอบนะครับว่าตอนเนี้ยพื้นตรงนี้จะปูใหม่ทั้งหมดเลยก่อนหน้านี้เขาจะทำมาแค่ครึ่งเดียวครับผม อ่ะบอมงั้นเดี๋ยวเราจบคลิปนี้กันก่อนแล้วกันนะลูกนะไป bye bye คุณผู้ชมลูก bye bye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
แล้วก็ไม้นี้เดี๋ยวค่อยสไลเดอร์กัน
<laughs> bye bye
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเจอกันใหม่ครับ
โอเคครับ bye bye อย่าลืมกดกระดิ่งและอย่าลืมกด Subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า
bye bye
บ๊ายบา ย